สบายดีทุกคนหลังจาก พากันกินข้าวกินน้ำแล้วทุกคนเลยไปใส่กลับกันพากันใส่กลับทุกคน ยังอยู่กับประมาณสามสิบล้านทุกคนเลยไปกับสาวหา บอคอนเก่าทุกคนไปเอาหมากันทุกคนหมากระดูกใส่กลับ คือหอดมือหนูหรือบ่ กินเสื้อผ้า คนเนาะ สบายดี ไปเจอดิ ไปใส่กลับ คือต้องพูด ไปนอนอยู่บ่ นอนตาเดดกับไป คอยนอนอยู่เย็นมันสบายอยู่เลยเย็นก็เย็น ไปนอนก็คืออะไรก็ชอบ นี่ทุกคนมาหอดแล้วก็พากันเติมพลังก่อน กินสมก่อนไปนะคะเนาะ จะมีแหงอย่าง เมื่อแรกก็พาเด็กไปขี้เลย นี่ นี่ทุกคนตอนนี้ก็พากันเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยนะทุกคนนะนี่ เปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยเลยพากันไปใส่หมองก่อนทุกคนเอง ไปไปสี่คนมีบอพัด หมอคองเสาหาสกีนะทุกคนไปสี่คน สอยกันผมมองเขามีแปดดางคนละดางเอ้ยคนละสองดาง
อ่าผู้ละสองดางเด้อ
ถือโค้งไปพร้อมจะไม่ได้ขับ
อัดต่อไปอัดต่อไปอัดไปอีก
โอ้ยดอ เนาะ
สองห้าแล้วเดี๋ยวดูตรงตรงก้นกับที่นะฮะ
นี่หอดบอดนะทุกคนเลย เราซื้อลงก่อนนะ เออในน่ะปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แล้วแต่มีมองมีมองจับตีมันครับ
เดี๋ยวทีมงาน พยายามน้ำลงก่อน
ลำลองลงก้อนดาวก้อน
เดี๋ยวแป้งในลงนะเพื่อนเลยสี่ลางคนหนึ่งสองลาง ไป
ไปลงลงลง
เรียบร้อย ไม่เที่ยงกันเนาะ ความเป็นหอยยาน
เป็นพระเอกไปเถอะ ลงไปนะกะ
จ่อง
จ่องผมแล
น้ำเย็น เปลี่ยนกันลงทุกคนเลย อ่า เดี๋ยวเลยฮัน เลิกบ่ฮันโอ้โหเป็นไง ดีแล้วเฮากินลงของนะคะ
ป้ามาพัดอยู่น้ำจะคือขาว
บอกผัดดาบบ่ผิวมันถือกับสีน้ำ แบบสีเขียวสีเขียวแบบนั้น บ่มันสีอันน้ำมันถือกับโทนผิว เลิกเฮาเลิกเฮาแล้ว
เห็นว่ากับปล่อยหมองผมมีห้องผมยกตีนนั้นมันวิดผมว่าตีนมันอันติดเงี้ยว ตีนติดเงี้ยวน่ะแล้วโลด
น้ำก่อนนะ
ปูปูปู ปูไปจนชุดมองนี่ล่ะ ไปไป
อาย ลงไปสวด
หลังที่สองโคมก็คือคล้องคอไว้
อันโคมนักกันน้ำอยู่ไว้พ่อ
กันน้ำอยู่ ก้อนนี้นี่ก้อใจเราไปพู นี่ก้อใจนี่
โอ้
ไปพู
เลิกฉันมาทำอะไร
นั่นละ ก้อแถวๆนั้นละ เอาไม้เสียบแล้วก็ได้เสียบซักแล้วก็ดึงไปพู
มีไหมอยู่
เราต้องสอนน้องๆให้ทำมาหากินเป็นนะ
หนาวที่สุด เริ่มปีน เลิก
คนหนึงกับผู้คนหนึงกับดึง มัดก่อนยังดึงไปก็ได้ อยู่ซอดมือเขาจะบีบป้าจับมันนั้นแล้วมันสิมันสิยุ่งถึงเจ้า เอาแล้วนั้นแล้วมันสิย่ำแย่ไปตลอด สีรอดหรือสีลุบ สีรอดหรือสีลุบ น้ำมันไม่ได้เลิก คนคนนั้นย่านหนาว ไปจนชุดมองนั่นล่ะไปทางนั้นถึงถึงไปตอนนั้น ฮานะ เยี่ยม
นี่ทุกคนสกี้ขึ้นมาเลยให้บ่พัดเพิ่นลงอีกแล้วบัดนี้นี่ น้ำก็เขียวอึมลึม เปลี่ยนกันลงทุกคนเลย <laughs> เกาะอยู่หันก็เดี๋ยวพัด น้ำเกาะอยู่หัน เออ นี่ทุกคนเดี๋ยวพากันไปใส่มองกันทุกคนเอ้ยแต่ว่าเขาสิขามน้ำไปนะ พากันขามน้ำไปใส่มองทุกคนเอ้ย อากาศแบบน้ำแบบเย็นแห้งนะมันก็มีบ่อนเลิกบ่อนตื้นทุกคนเด้ มีมีทรายมีหยังอ๋อ แบบความรู้สึกตอนนี้คือหนาวแห้ง พากันลงน้ำไปใส่หม้อเลยทุกคนเอ้ย อืม มาแต่ผู้ทุกคนเอ้ย ยางมาแต่ผู้ เหยียบน้ำไป ลองมือพลาดหูซักแล้วหาเอ้ย แหละอันนี้เพื่อไปซื้อไก่ดอก คนตอนนี้ก็พากันมาจนฮอดบ่อแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยว สิจัดการนั่นน่ะก่อนทุกคน หาเห็ดอยู่เห็ดกินก่อนนะมันยังบ่ฮู้เลยเสียเห็ดอยู่กินเลย มาฮอดกันจัดการนะทุกคนนะ
เบา น่าจะพักเนาะเด็ก
จัดการเอ่ออีเหลือม วันนี้เสร็จเมนูผัดเผ็ดเลยทุกคน
ไอ้คนเก็บการนี้
ไอ้คองเป็นคน
เนาะ เราเนาะ
เผานะ
การนี้เนาะ
การนี้
ไงเนาะ
ผ้าเด็กเอ้ย
อยาก
ผ่าน
เฮ้ย
ไปผ้าเฮ็บไหม
เป็นชอบส่งครับ
โยลาบ
จ้า
พาตัวครับ
ผู้เดียวนะ
เออ
ผัด
มาไม่ได้นอนนั่น
หลับ
ชั่วโมงนึงอันอาการกินนั่นกับตัวเจ้ากัน
เมนูผัดเผ็ด
มากินว่า
ก็เป็นกระซ่าไหมเนาะ อืมนักกระโตนักประมาณสองโล
นี่ ครับเดี๋ยวแน่ การมีคอย การยึดทำทำแย่นะนะ ครับต้องการนะปากนะ
งาน ยิบ โอ้ โ
พอแล้ว
ราคาว่าเยอะห้อยมันลืมห้อยมันลืมตั้ง
ไม่เลยเตะหนังเตะเวลา
โย เกี่ยวเลยเนาะ ห้อยมันลืมได้กะแน่นอนได้อะ ไป น้ำ
นะทุกคนเดี๋ยวสอนไอ้ฟองคนนี้พูดก่อน
รู้เราไปคนเดียว
กินครั้งแรกเลยนะทุกคนดิครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ไปมานอน
งูนะ
บ่กินอีเลิฟนี่แล้ว
ไป
งูเลยกินตลอดเลย ครั้งแรกในชีวิตแบบเนื้อมันแบบ แน่นนะทุกคนนะ
มันหลาย
หลาย
นอนเคี้ยวเออกระต้อยกระต้อยเฉยปุ้ย ได้ของงานเตะเตะ
จะกินหมดนะบ่ห้อง
มันคือต้มละต้มบ่อต้มมันกับพัดเพชรน้ำ
เรื่องยางแหงแน่ๆ
เองเออปีนเค้กไว้
แนวก็ได้
เค้กไว้แล้วก็มัน
กินหมดนี่จะว่าเจ็บหมดนึงเลย
กินบีเบิร์ด
เอาเครื่องในมันก็ลายเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่นะ
ปี
แม่กับพัดเอาเดียวน่ะ
เดียว
มันมันอยู่ในมันบีบนะ เป็นตัวว่างในตัวนู
เดี๋ยวเรียกเขา
คืองูสีงูสีดึงเอาโลเลอันนี้คือ นี่เลเหนียว
อืม
ในมันให้เรื่องข้อ
พัดเอาเดียวฮะ
อาเป็ดหมด
เนี่ย
เดี๋ยวจะต้มสวาว่าซักใส่ต้มสวาข้างในมันนะ ไม่เป็นคนน้องงูน้องควายเลย ถ้าตัวใหญ่เนี่ยจะแล้วตัวน้อยจะตัวใหญ่เนี่ยป้าครึ่งมือนึง
ใหญ่ไปเลย
อ่ามีแต่มันแต่มดไม่ได้มีเรื่องข้างในมันนะของเอ้ย
มัน
จะหาเต็มเนี่ย
ขาวเลย มันเต็มไม้ย่าเลยมันนะ คือเว้า มันขึ้นฮอด บ่มันโตเลยนะ
เดี๋ยวมันมันทั้งหมดวันนี้เนาะยามีละเนาะ
ไข่ได้
ฮะ แม่น ไข่มันยังน้อยอยู่
อู้ลูกน้อยเลย เออก็ทำ เองไข่
ปกติดึกจึกตัวก็ได้เจ้าอันนั้นจะมีว่าเขาว่าแล้วมันอยู่ก้อนพูนมันไม่ได้สูง มันสูงเราดึกจึกตัวก็โลด
และตับขาดบ่ตับแก่
เออตัวนี้กัน ตัวซ้ำแค่มีข้อแข็งนะพออยู่เครื่องโมนึง ตับมันเหมือนอะไรนะ
ปลาตัวทุกคนไอปลานะมัน
ในครับ
มันมากินเครื่องในเลย ปลาทั้งหมดเลยอย่างนี้นะ อืม ปลา เป็นฝูงอยู่แหละ ตัวเยอะอะไรนี่ไหน
นี่มันมันต้องพักเลย
เขาเห็นหมดเลย
เฮ็ดเอาจาก ไก่ครึ่งนึงแล้วก็ทอดปิ้งกันสามตอนเนาะแต่น้ำเผ็ดเนาะ เออวันนี้พอดีผัดเผ็ด
นอกทำนอกได้ไหม
เออ เอาเพิ่นน้อยเกิน เห็ดแนวนะเห็ดเนาะเจ้ากูเอ้ย จะกินพี่เลยมันเลย <laughs> ตอนน้อยโพดกูว่า
เลิกโลด วันนี้ขี้
เออนี่ ไปต้มก่อนบ่
มันนะดิเนาะ
นุ่มมันบางสีนะ
มีได้นั้นนะครับเด้
เฮ้ยมีหยาบบ่
มีหยาบเลย
มีหยาบหลายนั้นเลย ผัดเลย
มีหยาบเลย
วันนี้มารอบนี้ฟาดผัดเผ็ดสามคาบเลย
เสาแรง
เช้าทิ้งเลขเลย
เออเสาทิ้งแรง
มันขายดีเด้ผัดเผ็ด
เสีย
เดี๋ยวหน้าเนี่ยซื้อกระส่ายมาก
เออ
อืม
อยู่สวรรค์นี้ ยาแล้วเฮา นั่นสายสวรรค์เนาะ
ตัวอ่อนๆเนาะผัดเอาผักผัดเนาะ
อ่อนๆนี่ อ่ะ
หนังมันหนังมันเหนียว
เชื่อเบ็ดนะเนาะของเฮาเฮาเก็บอันปลานึ่งมะนาวแล้วเขาเนาะ
อ่า
ตัวใหญ่
มือเลือกฮาจิเซอร์เบสเลยหาแนวเฮ็ดกินท่ารถ
โย่ ได้ไปเฮ็ดได้แล้ว
เชื่อเทิงมือสาว
สลา สลาหุ่นไปซื้อเบ็ดเจอมาเสา
ได้โต
มาเยี่ยนยอมยับชมตูยำตู
ได้เช้านี่ มูนาได้
มาแล้วมาจับจับ
เดี๋ยวพวก หาพวกเรา
นี่
บ่ได้เด้
เอานั่นเลยมาเลย ครับ
คอยจะบ่ได้คลำแต่ความกินซื่อ
ค่อย ค่อยขลั่มค่อยขลั่มหูมันเลยนะ
สตีกินได้หมด กินบ่ได้อย่างเดียวคือคนคือกัน
โอ้สวัสดีเพื่อนเนี่ยกดจื้อจำนั้นละ เด็ดบ่ อ่าเกมนี่ ครับพี่
ๆว่า
ฟัน ฟันฟันออมอะไรฟัน
มันมีทางล่านะเขาบอก
พอย่างมาจ้าเหี่ยวเบิดเป็นสังข้างอยู่
เลย
เดี๋ยวผู้หญิงผู้หนึงกับผู้หนึงนี่ละ
พี่เลิก
สามคน
พี่เลิก
ที่กันแค่แฮน
ย่างพี่เลิก
ผู้หนึงไหนตี้
พัดเพชรเลย
เอา
คนก็นอนแล้วเนาะ
อยู่คอยนอนอยู่หันน่ะ
พริกแกงเข้ามา ตำเนี่ย
แต่เบื้องหลังนี่ ป้าหอมมากเลย
เอาเลย พร้อมพร้อม
ชุดนี้ชุดระเบิดกระทึ่งแล้วนี่
น้ำมันน้อยเบอร์ไหน
มาหน่อยอ่ะพัดตึมตึมพัด
เออ
คอยสิปิ้งมีผู้ใดสิเฮานำบ่
เอาเลยเลย
เออเติมน้ำมันลงไปพ่อพริกแกงหลายโพด
เออ เบิร์ดอีโคกัน
หอม
ปิ้งมันไว้ ปิ้งแค่ว่าถ้าเฮาบ่ปิ้ง
ตำเละเขาเป็นพริกแกง
เออ
มันเน่า อืม ตัวมันเน่า
อืมเทมาละ
หรือตอนหนึ่ง
เทลงมา
โอ้ มันจะมองความมาเจอ
เก็บมาเลยสิ
น้ำน้ำ โอ้แม่ค่ะทุกคนเนี่ยดีเต็มหม้อ
เก็บเอาวอตอนนี้
บอบอบอ
ปิ้งเน่า
เก็บเอาว่า
เออเฮ้ยเออ
ตอนนั้น
ใช่ทุกคนบทพด ผลออก
เราไม่กิน
ขุดออกออกแล้ว
นะ อืม
อืม กลิ่นเริ่มมา
น่ากินด้วย เนาะ
อืม
ผู้กะลำนังก็ กินปลาส้ม
เออเขาลำ
ปลาส้มปิ้งผู้กะลำนัง
เขาลำหนังไว้
อันนี้บอกเขาน้ำข้าวปุ้นเลย
เอาปองพ่อพ่อได้ละใช่ไหม กุ๊กกิ๊กพอดี
ปลาตัว
แบบนี้จะเยอะเด้อ
ปีกงูทุกคนเลย
กรอบปิ้งเล่
ที่เขา
มึงเนี่ยความมันความหยัง
เขาคือบีปีงอย่างนี้ปะ เนาะ
ปิ้งปี
อืม
ปีงยังเป็นตะกินมันขนาดโลด อ่ะ โอ้ย ก็ก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ โอ้โหโอ้
ปลาตัว
บ่เป็นได้
แต่กินอันนี้บ้างเนี่ย
จาง
จางปะ
อืม
ไปน้ำคนจำก่อน หน้าจำก่อนทุกคน
อันมะนาวไปเพิ่ม
ได้จะไปจะต่อจะห้องจะพูดจะพูดจะพูดฟังคำถามเวลาทุกคนมาหาอยู่หากินได้มันไม่กินข้าวแรกปั๊มเต็มเดียวมันเออแค่แรกกิน
กินข้าวไฟเลย
ตั้งไว้ก่อน
เลยขี้เฟิงซื้อกันนะ
ตั้งไว้ก่อน
ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อดู
เดี๋ยว
ตำแจวมาเกาะนะทุกคนนะ แต่จะหาเป็นคนลงมือเนาะ
ตำแจ่วจะซื้อ
เอาอีเด้อเอาถ้ากิน
ปานมาซื้อหม้อนี่ลงหม้อ
ไปเอาคนแรก คอย
เด้อจางจุ่ม
ไปหมดยากกว่าวันนี้
ลูก
มามามา
กินเหรอกด
คุณได้กินปะ มา
ทำนี้อ่ะมันยามโต
อะไร
ทำนี้
ชมพูคนนั้นแหละ จางเว้ยเร็วเป็นปากค่อย
คนนี้อ่ะมั้ยอ่ะเนาะ
เออ
อันนี้ก็เข้มมือนะ
กินจ้ะ
ครั้งแรกในชีวิตได้นี่กินผัดเผ็ดงู
อันนั้นก็บูดนั่นก็
เผ็ดแล้วเลยก็
เถอะเถอะเถอะอาลงทางนั้นแบบสบายเลยนะ
มันฮ้อนนี่แหละ
อ่า แกงปึ้ง
เว้าล่ะ กูไม่ซื้อเลยผัดเอ้ยยังอึดเงิน
คุณแหล่อีสานไปหากินต่อ
มาทุกคน สิ่งงูเหลือมครั้งแรก
กลายไปซิมแล้วยายอิ่มแล้วก็ว่าซิมอยู่
ลืมแล้วใช่ปะ กินน่ะ อืมรสชาติ รสชาติมันนะคนในจักคือสัง
ชิ้นนุ่มๆคือหมูน้อยแบบนี้
อืม มันทั้งหมดดวนหนังมันนี่
มีบ่กินค่อยกินบ่เดียวโลด
มันมันเลี่ยนกินอะไรแล้วมันมัน
เพชรบอกละ ชื่อว่ากับพัดเพชร
ที่มันคือเหรอเนาะที่มันคือซีนเหรอ
มึงยุบเอาทิมบ่หนังมันนะ
บ่มัน
กันจี้เอาละปึ้งมาเด้อช่วยบนเก้าเด้อ
ไปมันกลับไปเลย
บ่นี่
ไปหันไปเลยสิ
ไว้ที่เลย
ใช่ของกินได้หมด
พัดกิน
ไอ้ของมีเพื่อกินไม่ได้นี่ กินกินเพื่อไม่ได้นี่
ทิมดาบของว่า
กินกระดูกไปได้
มีอะไรก็กินได้หมด
อืม
เฮ็ดเฮาเจอ
มันมันเนาะ
ผัดเผ็ด งูหลาม
น้ำมันไข่มัน ครั้งแรก มันก็แซ่บอยู่แดง
อีลองมีหู
จากชีสมันคือเผื่อ
คือพวกกินไม่ทัน
มันคือไก่มันคือเผื่อ
กินหมดอีไหนยำกูตายกูตายหัวคือแล้วก็พี่โอปะอีกเลย
คือหมูอ่ะนี่คือหมูน้อย
เจ้าโคมนะมั้ย
กินข้าวกันครับ
จับเผ็ดกินก่อน
เดี๋ยวโคโต๊ะกินข้าวกันทุกคนเลย
เออ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหนาเร็วหนาทุกคนเลยบ๊ายบายกินข้าวกัน